แล้วเดี๋ยวเจอกันลูก วันที่ยี่สิบสาม โอเค ค่ะอ่ะพร้อมนะอ่ะเกดจ๋าพูดถึงผลงานตอนเชียงใหม่หน่อย ภาพรวมทั้งหมดของเราที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
อ่ะ บอกเลยว่าพุ่งเรื่อยๆ ตั้งแต่อยู่กรุงเทพอะหนูพูดเลยว่าหนูไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่แต่ว่าพอไปเชียงใหม่อะรู้สึกว่ามันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่
อืม
รอบชุดชาติพันธุ์ รอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบชุดราตรี
อืม อ่า
รอบชุดชาติพันธุ์เนี่ยเป็นรอบชุดที่เขาเรียกว่าแจ้งเกิดเหมือนกัน เพราะว่าเป็นผี
อืม
เป็นปุไสยาแสเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวเชียงใหม่
อ่า อืม
ซึ่งหนูก็ได้หยิบยกประเด็นนี้มา เพราะว่าปุไสยาแสเนี่ยเป็นคนที่ปกครอง เรื่องของดอยสุเทพ
อ่า
ดอยคำ แล้วก็ป่า
อืม
ซึ่งตอนนี้หนูรู้สึกว่าที่หนูไม่ได้พูดออกไปในเรื่องของแรงบันดาลใจที่เอามา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าฝุ่นมันเยอะ
อืม
เกิดจากการเผาไหม้ทั้งนั้นเลย
อืม
ซึ่งปูไสยาแสเนี่ยเป็นคนที่ปกครองป่าด้วย
ใช่
ดังนั้นก็อยากให้ชาวเชียงใหม่อะนึกถึงว่าเรายังมีเทพผู้ที่ปกป้องรักษา
อืม
แต่ทำไมเราถึงไม่ปกป้อง อันนี้คือคอนเซปต์ที่หนูไม่ได้พูดออกไป
อืม
แล้วก็รอบชุด
อืม
swimming suit อันนี้ก็หลาย
อืม
ๆ คนก็ชอบ
อืม
หลาย ๆ คนชอบมาก ๆ หนูเองก็รู้สึกชอบเพลงของตัวเอง เพลงนี้หนูพูดว่าหนูไม่ได้สับเต็มจริตที่หนูมีแต่หนูเดินแบบยวนๆย้วยๆ
อืม อ่า
เพราะว่าเนื้อเพลงมันไม่ได้สับเกิน เพลงมันกำลังแบบเออยวนๆได้
อืม
หนูก็เลยแบบยังไม่ใส่สุด
เออ
แต่อยากให้รอติดตามรอบต่อไป prelim final นะคะ
อืม
แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นรอบของชุดราตรี
อืม
หนูก็แบบตีฟาร่าทุกรอบเลยเพราะว่าพี่ณวัฒน์ชอบ
เออ อ่า
แล้วตีแล้วสวยทุกคนบอกมา เพราะเราเป็นคนหน้าเล็ก ถ้าแบบรวบเล็กๆ
เออ
มันจะทำให้ดูผอม
อ่า ใช่
เราก็เลยตีฟาร่า แล้วก็หลังจากนั้นก็เดิน แต่ว่าจริตเป็นลาติน เราเราด้วยความที่เราชอบดูอะไรที่เป็นลาตินอยู่แล้ว
อืม
เราก็แบบเดินจริตตามที่เราชอบ ใช้จริตที่เราชอบเดิน วันนั้นเดินไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเราคือหนึ่งใน
อืม
top สิบ
อืม
คิดว่าเราคือคือหนึ่งใน top สิบ คิดว่าเราคือ queen
อืม
คิดว่าเราคือตัวแทน <coughs> ประเทศไทยที่ได้ไปประกวด feel นั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคู่แข่งแต่คิดว่าเราคือหนึ่งในทีมมิสแกรนด์
อืม อืม
เลยทำให้หน้าตาเราออกมาแบบนั้นเรายิ้มเราดีใจเรามีความสุขที่เราได้เดินให้คนดู
อืม อืม
เราไม่รู้สึกว่าเรามาประกวดหรือมาเอาชนะใคร
อืม และจากผลลัพธ์นั้นเองก็ทำให้เป็นกลายเป็นว่าพี่ณวัฒน์ก็ได้มีการแชร์ story เราด้วย
ใช
ปลาบปลื้มเขาเรียกว่าชื่นชมเรา
่
พี่ณวัฒน์ยกให้เราเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ประจำกองเลยที่แบบว่าเปลี่ยนไปได้เยอะมากรวมถึงการเดินที่แข็งแรงรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ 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 หนูดีใจค่ะที่ในที่สุดพี่ณวัฒน์ก็เห็นความพยายามของหนู
อืม
หนูเริ่มต้นมาจากศูนย์จริงๆ หนูเป็นคนที่นับหนึ่งนับจากหนึ่งจริงๆ
อืม
หนูเริ่มเดินเริ่มฝึกด้วยตัวเอง
อืม
ก็ยังไม่ได้จริตดีเท่าไหร่จนมาข้างมาเจอพี่เลี้ยงเขาก็ช่วยในการที่ปรับ
อ่า อืม
นั่นนู่นนี่ ซึ่งตอนแรกหนูไม่มีกระแสเลย
อืม
แล้วหนูไม่เคยเอา story ของความจนหรือเอา story ของเด็กมาเล่น
อืม อืม
ดังนั้นแล้วหนูทำทุกอย่างด้วยตัวเองหนูรู้สึกภูมิใจที่หลาย ๆ คนเห็น พี่ณวัฒน์เห็นสื่อหลาย
อืม
ๆ สื่อเห็น
อืม
พี่ๆผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์พี่ๆที่เป็น top สิบมิสแกรนด์ปีที่แล้วเห็นหนูเลยรู้สึกว่าหนูภูมิใจในสิ่งที่หนูได้ทำไป
อืม อืม อืม
หนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนูเอา story อะไรมาเล่นแต่หนูทำด้วยตัวเองหนูเลยรู้สึกแบบภูมิใจมากๆ
อืม แล้ว แล้วเรารู้สึกไงบ้าง พอหลังจากนั้นไปเนี่ย มันกลายเป็นว่าเหมือนเราเนี่ย ทุกคนวางให้เราเป็นม้ามืด แล้วแบบเป็นตัวเต็งแบบของภาคเลย
ค่ะ
เพจนางงามหลาย ๆ เพจ รวมถึงเพจนางงามที่แบบเป็น International Poll เขาก็เลือกเราเหมือนกัน
หนูดีใจมากๆที่เอาอย่างที่บอกเลยว่าดีใจที่ทุกคนเห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความพยายามของหนู
อืม
หนูก็พัฒนาตัวเองมาตลอด
อืม
อะไรที่หนูบกพร่องแต่ละรอบที่ผ่านมาหนูจะกลับไปดูตัวเองในวิดีโอ
อืม
แล้วก็ list ดูว่าหนูขาดอะไรและหนูต้องเติมอะไรหนูจะเป็นคนที่รู้ว่าหนูต้องเพิ่มอะไรและต้องลดอะไร
อืม อืม อืม
ดังนั้นในเรื่องของการทำการบ้านในเรื่องของ performance ในเรื่องของการฝึกฝนไม่ต้องห่วงเพราะหนูฝึกทุกครั้งที่พี่หนูดีมาพี่หนูดีเพิ่งมาคุยกับหนูวันนี้ว่า
อืม อา
ทุกครั้งที่พี่มาพี่จะเห็นเกดซ้อมแล้วพี่แล้วพี่รู้สึกว่าเกดเนี่ยแหละคือเหมือนพี่ในตอนที่พี่ได้มาประกวด
อืม อืม อืม
ดังนั้นก็หลายคนก็ให้หนูเป็นเงาของพี่หนูดีแต่ว่าหนูจะขอเป็นเกดในแบบเกดที่ใครก็รู้จักดังนั้นหนูจะมาสู้ในแบบของหนู
เออ อืม อา อืม
หนูมาก็มาทำเต็มที่มาทำตามความฝันมาเอาอนาคตมาคว้าโอกาสมาเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง
อืม แล้วในรอบห้องดำเป็นยังไงบ้าง?
รอบห้องดำก็ไม่ได้มีอะไรมากพี่ณวัฒน์ก็ถามคนละสามคำถามซึ่งคำถามก็เหมือนเดิมทั่วไปแนะนำตัวเองให้เลือกคนมงแล้วก็สามสามอย่างแทนตัวเองซึ่งตอนนั้นคือเข้าใจว่าเวลาด้วยเพราะมันดึกแล้วยังเหลืออีกสองภาคก็เลยแบบรีบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีอะไรมากค่ะ
อืม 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 อา อืม อา แล้วถ้าวันนี้อยากจะพูดเพิ่มเติม นอกเหนือจากห้องดำที่เราได้คิดว่าเราอยากจะพูด เราอยากจะพูดหรือว่านำเสนอตัวเองยังไงกับแฟนนางงาม รวมถึงแบบ อ่า ถ้าเกิดพี่ณวัฒน์ได้มาเห็นคลิปนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากถึงคนที่มาดูทั้งแฟนนางงามแล้วก็พี่ณวัฒน์เองหนูก็สู้ด้วยตัวเองมาตลอด
อืม
จากครั้งแรกที่ไม่มีอะไรเลยเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ขึ้นมากรุงเทพครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ขอบคุณที่ได้ให้หนูขึ้นนั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ได้ไปเชียงใหม่แล้วก็ถ้าไม่มีแกนก็คงจะหนูคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หนูก็คงจะเป็นเด็กที่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เพราะว่าหนูพูดตรงว่าหนูไม่ได้มีโอกาสทางด้านการศึกษาเหมือนใครหนูมาหาอนาคตหนูมาคว้าโอกาสที่จะดูแลครอบครัวดูแลตัวเองได้แล้วก็เรื่องของ
อืม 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 อืม
performance หนูก็ฝึกด้วยตัวเองแล้วก็มีพี่เลี้ยงมาช่วยปรับซึ่งอยากจะให้เห็นความพยายามของหนูแล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเพราะว่าหนูสู้จริงๆ
อืม อืม อืม
หนูสู้มาตลอดแล้วหนูอยากจะบอกว่าอยากให้เห็น passion แล้วก็ความมุ่งมั่นของหนู
อืม
แล้วก็ใจที่รักองค์กร Miss Grand ค่ะ
อืม อะ สุดท้ายฝากขอกำลังใจแม่ ๆ แฟนนางงาม รวมถึงฝากด้อม ฝากโหวตเราหน่อยเกตุ
ก็พี่ณวัฒน์ได้บอกแล้วว่าแฟนคลับเป็นหนึ่งในบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ
อืม อืม
หนูเองก็ยังต้องการเพราะว่าหนูนับหนึ่งจริงๆและหนูก็เชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนที่เป็นตัวแม่ที่เป็นตัวมัมก็นับหนึ่งจากหนูแต่หนูยังยังไม่มีใครเห็นหนูมากนักหนูก็อยากจะขอโอกาสจากพี่ๆในช่วยในการติดตามหนู
อือ ๆ อืม
ช่วยในการที่มาดูมาช่วยพัฒนาหนู ซึ่งหนูอ่ะบอกตรงว่าด้อมหนูอ่ะรับฟังทุกความคิดเห็น
อืม
เกดต้องเพิ่มตรงนี้เกดต้องลดตรงนี้ พวกเราฟังพวกเราอยู่กันแบบพี่น้องนั้นก็อยากจะชวนพี่ๆทุกคนมาเป็นพี่น้องกัน มาให้คำแนะนำกันค่ะ
อืมฝากโหวตหน่อยวันโหวตหน่อยเพราะว่าโหวตเนี่ยมันก็มีผลนะสามารถเข้า fast track ได้
ใช่ ก็อยากจะฝากโหวตให้หนูด้วยนะคะ อย่างน้อยก็อยากให้เห็นถึงศักยภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นมิสแกรนด์ที่มีความฝันอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง อยากจะมีโอกาสในเรื่องของการศึกษา แล้วก็จะอยากจะดูแลครอบครัวค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเกด